สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ องุ่นบราซิลนะคะ เป็นลูกสีดำค่ะ เราได้มาจากที่เราไปเที่ยวพีซีคาวบอยนะคะ เราให้ดูใกล้ๆกันนะคะ
ไม่เห็นน่ากินเลย
เป็นลูกกลมอเล็กบอกไม่เห็นน่ากินนะคะ แต่มันน่าสนใจนะคะ น่าสนใจมาก ลักษณะรูปกลมนะคะ สีดำเมี่ยมเลยค่ะ ดำเมี่ยม อันนี้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกเรียบร้อย แต่สำหรับเรามันอาจจะเป็นผลไม้ที่แปลกๆ เรายังไม่เคยเห็นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเอามารีวิวให้ดูแถวบ้านเราค่ะ แต่แถว สระบุรีนะคะ ปากช่องเขาจะมีเยอะกันนะคะ เพิ่งเคยเห็นนะคะ ก็เลยเอามารีวิวดู ก็จดมาอยู่นะคะ เป็น ลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ จะเป็น องุ่นนี่นะคะ จะอยู่ที่ประเทศบราซิลนะคะ หาซื้อได้ตามตลาดสดในประเทศบราซิลค่ะ ทีนี้แถวบ้านเราก็ปลูกเยอะเนาะเราก็เพิ่งเห็น เอ๊ะมันแปลกดี แล้วทีนี้พอเรามาอ่านนะคะ เรามาอ่าน มันน่าสนใจนะคะ เพราะว่า ประโยชน์ของเขาก็มีนะคะ มันจะต้านอาการอักเสบนะคะ แล้วก็ ป้องกัน มะเร็งได้ด้วยนะคะ อันนี้ที่น่าสนใจมากค่ะ เขาจะใช้เมล็ดนะคะ เพาะ ใช้เมล็ดเพาะ กิ่งตอนนี่อ่านดูนะคะ ศึกษาดูที่เขา เขาตอนมา เขาตอนหนึ่งร้อยกิ่ง ก็จะได้แค่สามกิ่งนะคะ ดีที่สุดก็คือ เพาะจากเมล็ดนะคะ
จะสั่งเมล็ดนะ
เห็นเทคเทคหนังสือ เข้าไป search ที่ Facebook ก็ไป Google นะคะ ก็เจอที่ Facebook เขาเทคโนโลยีชาวบ้านเขาก็ลงไว้นะคะ เราก็เราก็ไม่เคยเห็นองุ่นบราซิล เราก็เลย
ต้องกินเลยนะ
โอเค เอ่อน้องเพราะว่าทำแจ่วนะคะ แจ่วมา แจ่วเป็นแจ่วข้าวคั่วนะคะ ใส่ปลาร้าใส่ น้ำตาลหน่อยนึงนะคะ กินเพราะว่า ข้างในนะคะจะหวาน แต่เวลา เวลาเรามาเคี้ยวที่เปลือกสีดำๆตรงนี้นะคะ จะอมเปรี้ยวค่ะ มันจะออกหวานอมเปรี้ยว เราก็เลยต้องกินกับแจ่วนะคะ
งั้นได้
เดี๋ยวเรามาต่อกันค่ะ
ได้สีมาแล้ว
อือฮึ เอ่อ
เมล็ด
ลำต้นนะคะจะสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรนะคะ เป็นไม้ที่โตช้านะคะ ไม่ไม่ผลัดใบ ลองไปเชิญดูกันนะคะไม่ไม่ผลัดใบ แล้ว สี่ถึงห้า ปีถึงจะเก็บผลผลิตได้นะคะ เพราะจากเมล็ดนี่ค่ะ ก็ไปอ่านดูนะคะก็ เอามา โชว์ให้ดูมันก็เป็นแปลกๆนะคะเป็นอะไรที่มีประโยชน์ผลไม้นะคะ ที่ประเทศบราซิลเขาก็เอามาแปรรูปนะคะเป็น น้ำผลไม้ เป็นวิสกี้เป็นไวน์นะคะแล้วก็เป็นแยมค่ะ แต่ส่วนมากเขาจะนิยมกินผลสดนะคะเขาจะนิยมกินผลสดค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะลองเอาเมล็ดนะคะไปเพาะดูค่ะ สี่ห้า ปีนะคะถึงจะได้กิน ลูกนะคะแต่ก็จะลองเพาะดู จะเอาเมล็ดเนี่ยเอาออกมาล้าง เพาะออกมาแล้วก็จะเอามาล้างแล้วไปตากแดดก่อนค่ะ แล้วถึงจะเอาไป เพาะนะคะก็จะลองดูค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาตินะคะ รสชาติ น้องอเล็กกินไปเยอะแล้วนะคะ มันก็เป็นผลไม้แปลกๆเนาะสำหรับภาคอีสานเราเนาะไม่ค่อยเห็นอเล็กไหนบอกว่าไม่อร่อยไง
เอ้ากินไปกินมาเราชอบกินกับแจ่วมันเปรี้ยวอร่อยมันแซ่บ
มันแซ่บเหรอ
ใช่ ถ้ากินกับแจ่ว
อ้าว ใกล้จะหมดแล้ว อู้ ไหนบอกว่าบอแซบบอแซบ
มันก็อร่อยมันถ้ามันกินกับแจ่ว
อู้แซบหลาย โอ้ว้าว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 เห็นอีหยังแน่บ่ได้แปลกๆแน่บ่ได้เฮาก็สิเอามา แปลกแล้วที่ที่สำคัญมันมีประโยชน์เนาะเข้าไปอ่านนะคะมันมีประโยชน์อ๋อแล้วเขาก็บอกว่า มันมีเกล็ดรสชาตินะคะ เกล็ดรสชาตินี่คือ มันจะเป็นแรกๆช่วงแบบ กำลังเฮิมๆเนาะยังไม่สุกอะไรจะเหมือนฝรั่งเขาบอกกินแล้วเหมือนฝรั่งกินแล้วคือบักซิดาบ้านเฮาเนาะ แล้วทีนี้ก็มาเหมือนมังคุดต่อมาสองสามวันนะคะ แล้วก็เหมือนลิ้นจี่ แล้วก็มาเหมือนเสาวรส เสาวรสแล้วก็ ก็เหมือนน้อยหน่าแล้วพอสุกจริงๆก็จะเหมือนองุ่นเขาว่าอย่างนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปอ่าน เชิญมาตรง Google นะคะ เกี่ยวกับ องุ่นบราซิลนะคะ เดี๋ยวจะลองรสชาติดูค่ะยังไม่จิ้มแจ่วนะคะกินสดๆนี่แหละค่ะ หวานค่ะ หวาน แต่ยังไม่เคี้ยวเปลือกนะคะ อือหือ เคี้ยวเปลือกนี่เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวจะมีออกฝาดนิดนึง นะคะ ทำไมถึงต้องกินกับแจ่ว บางคนอาจจะไม่ชอบเปรี้ยวแต่ว่าอาจจะกินแค่เมล็ดมันแล้วก็เอาเปลือกออก แต่อันนี้ก็จะกินทั้งเปลือกทั้งเมล็ดนะคะ มีหมดทุกอย่างค่ะ ตัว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 แก้วแก้วอันนั้นอเล็กไปเอามีดมาผ่า
ทำไม
ผ่าโชว์ไป เราก็เป็นคนชอบ ผลไม้นะคะ ชอบผลไม้แล้วก็ชอบ กินอะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอะไรประมาณนี้นะคะ อืม เปลือกแกแข็งนะคะ ต้อง ต้องใช้แรงเคี้ยวเข้าไป ยำนะคะยำยำ ยำแห้งๆค่ะยำแห้งๆยำแห้งๆค่อยจังสิเปลือกไม่ค่อยสิแตกออกจากกันเนาะ แต่บางคนก็อาจจะกินแต่ข้างใน ไม่รู้ว่าน้องอเล็กชอบหรือเปล่าอเล็กมากอยู่อ่ะ
อะไร
อืม มันมีไงไหมเนี่ย
ไม่รู้
แล้วเราจะผ่าข้างในให้ดูนะคะ เดี๋ยวผ่าข้างในให้ดู เดี๋ยวดูเนื้อนะคะ
สีขาว
เป็นสีขาวด้านในนะคะ แล้วก็จะมีเมล็ดเมล็ดอยู่มีกี่เมล็ดมีสองเม็ดนะคะมีสองเมล็ดข้างใน ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะจัดการเอาออกไปตากมาตากแดดนะคะ ขอจานหน่อยอเล็ก ก็จะลองกล้าดูสัก ยี่สิบยี่สิบต้นนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะที่จะปลูกนะคะมันก็ต้นใหญ่อยู่นะคะ แต่ดอกสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ดอกเดี๋ยวโชว์ดอกให้ดูด้วยนะคะ ขอจานหน่อย Give me the plate please ผลนะคะแล้วก็นี่ค่ะ
พี่บอกว่าหนูขอถ้วย
ที่ผ่าออกนะคะ เนื้อข้างในนะคะ โอเค ดูกันใกล้ๆนะคะ บางลูกก็จะเป็นมีลายๆ ค่ะ รสชาติอร่อยอยู่ความชอบนะคะของแต่ละคนนะคะแต่ว่าอันนี้คิดว่า อยากจะปลูกไว้ ชมสักต้นสองต้นอะไรประมาณนี้ค่ะ น่าอร่อยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ